สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะล้อมวงเข้ามาครับ เกี่ยวกับเรื่องข่าวคราวทั้งหลายพี่น้องประชาชนเป็นห่วงครับยิ่งได้ข่าววันนี้ ไอ้ไอ้อะไรล่ะไอ้โควิดไอ้โรคกระจอกสายพันธุ์แอฟริกาเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้าตรงไหนอะไรยังไงไปตามกันหรือยัง และไอ้สายพันธุ์นี้เขาบอกแม่งดุจริงๆพี่น้องประชาชนกาดไม่ตกฮะแต่เวลานี้รัฐบาลกาดตกไม่สามารถจะป้องกันได้ ไม่สามารถจะยื้อชีวิตพี่น้องประชาชนได้เอางี้ก็แล้วกัน มีตายทุกวัน วันละยี่สิบ สามสิบ ห้าวันร้อย สี่วันร้อย สามวันร้อย วันนี้ครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตรงกับวันที่ยี่สิบสามวันนี้ตายสิบเจ็ดศพ ตายสิบเจ็ดศพแต่ป่วยใหม่นี่เกือบ สามพัน ป่วยใหม่นี่เกือบ สามพัน สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับ และมีผู้ป่วยสะสมเท่าไหร่เมื่อวานนี้แค่ เก้าหมื่น กว่า วันนี้ทะลุแสนครับ ทะลุแสนจากการแถลงของสบค ทะลุแสนไม่มีลดลงเลย หนึ่งแสนหกร้อยสามสิบเจ็ด คนครับ นี่คือข่าวคราวคืบหน้าล่าสุดด่วนสุด เมื่อก่อนตอนเที่ยงวันนี้ ผมมานั่งจุ่มปุ๊กวันนี้ตอนเที่ยงครับ เอาเรื่องอะไรต่ออะไรมาคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน หลายท่านก็เชื่ออยากไปฉีดวัคซีนเพราะไม่อยากเสี่ยง หลายท่านก็กลัวครับ กลัวไม่อยากฉีด จนทำให้การบริหารบ้านเมืองเนี่ย จะไปรอดหรือไม่รอด ขนาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชน จากข่าววันนี้พรรคพลังประชารัฐขอเลื่อนเปิดสภา บอกว่าสสไม่ยอมฉีดวัคซีน จะขอเลื่อนการพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณไปกลางเดือนหน้า หมายความว่า เดือนนี้ไม่เอาหลังวันที่สิบห้าเดือนหน้านู่นแล้วค่อยฉีดกัน สืบสาวราวเรื่องแล้วนะครับ ปรากฏว่ามีท่านสสทั้งหลายไปฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ไม่ถึงครึ่งครับ พรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำพรรครัฐบาลเนี่ย เขาก็ออกมาบอก เขาบอกว่า จากตัวเลข ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มีสสสี่ร้อยแปดสิบคนเนี่ย ในสภายืนยันแล้วว่าไปฉีดวัคซีนแค่สองร้อยสามสิบหกคนคือไม่ถึงครึ่ง ภูมิต้านทานหมู่ไม่มีไม่ต้องไปคิดถึง ไม่มีครับเพราะไปฉีดแค่สองร้อยสามสิบหกยังไม่ได้ครึ่งของสสในสภาเลย นี่คือเรื่องที่สร้างความหนักใจ ว่าจะทำยังไง นอกจากสสแล้วยังมีผู้ติดตามยังมีเจ้าหน้าที่ของรัฐสภาอีกที่เข้าไป ถ้ามีคนหนึ่งคนใดติด ไม่ตายกันทั้งสภาเลยครับ แน่นอนตายกันทั้งสภา และถ้ามันเป็นไอ้สายพันธุ์แอฟริกานี่จอดไม่ต้องแจวเลยก็แล้วกัน <laughs> ติดวันนี้สามวันตายแล้วฟังที่เขาว่า ฉะนั้นรัฐบาลต้องรีบรีบ ตอนนี้จะทันไม่ทันช้าไม่ช้าเห็นบอกว่าวัคซีนมาแล้ว แล้วทำไมไปกำหนดไกลไปถึงวันที่เจ็ดมิถุนานี่ตั้งกี่วันครับ นี่ตั้งกี่วันวันนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามอีกเจ็ดวันก็สามสิบอีกแปดวันสามสิบเอ็ด แปดวันบวกสิบเจ็ดนี่ครึ่งเดือน อีกครึ่งเดือนครับ รัฐบาลเขาประกาศแล้วว่าจะเป็นวัคซีนแห่งชาติ จะเริ่มกันวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยผ่านสามช่องทางผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ท่านจะได้มีความรู้เพิ่มเติมมีข้อมูลอัปเดต อันที่หนึ่งระบบหมอพร้อม อันนี้เขาดำเนินการไปแล้วระดับหนึ่ง อันดับสองการลงทะเบียนณจุดฉีดที่เข้ามาเสริม จุดไหนมีวัคซีนเพียงพอก็จะฉีดก็ฉีดได้ ฉีดได้เลยหากไม่เพียงพอก็ต้องรอคิว อันที่สามการกระจายวัคซีนให้กลุ่มเฉพาะที่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หากประชาชนกลุ่มไหนสามารถเสนอไปยังกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอรับการจัดสรรและสถานที่ฉีดได้ ในกรุงเทพมหานครให้ผู้ว่ากทมรับผิดชอบประสานกับกระทรวงสาธารณสุขเรื่องโควต้าวัคซีน ต่างจังหวัดแน่นอนก็เป็นเรื่องของผู้ว่าแต่ละจังหวัดจะเป็นคนรับผิดชอบต้องประสานกับกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกัน เพราะทุกจังหวัดกระทรวงสาธารณสุขมีบุคลากรมีคนอยู่แล้วมีแพทย์ อย่างน้อยก็มีความรู้ขั้นพื้นฐาน อย่างอสมมีทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งอันเนี้ยเป็นกำลังสำคัญ ฉะนั้นระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับท่านทั้งหลาย ระยะที่หนึ่งเขาจะทดสอบระบบต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อม ตอนนี้ต้องตรวจสอบระบบต่างๆและพร้อมปังวันที่หก มิถุนาพอวันที่เจ็ด เอาเลยดีเดย์เลยครับปักธงเลย และก็ระยะที่สองก็คือวันที่เจ็ดเนี่ยที่บอกอ่ะเขาก็จะเริ่มฉีดวัคซีนปักเข็มที่แขน และก็อย่าล่มนะระบบอย่าล่มนะล่มนะมันเจ๊งบงเลยนะ ฉะนั้นต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจะได้ร่วมขบวนกันทั้งประเทศ เห็นด้วยไม่ใช่ไม่เห็นด้วยผมไม่ได้มาคัดค้านรัฐบาลทุกเรื่อง เรื่องไหนที่จะให้กำลังใจกันก็ทำครับ เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แผนงานนี้รัฐบาลเขาแถลงมาแล้ว เราก็โอเค เห็นดีด้วยเอางี้ก็แล้วกัน แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนแคลงใจณวันนี้ก็คือเรื่องของวัคซีน หลายคนว่าเฮ้ยมันแคลงใจเรื่องอะไร วัคซีนนี่สิครับ ทำไมเขาไม่มีทางเลือกเลย ทำไมต้องเอาแค่สองยี่ห้อเอสตราเซเนกา และก็ชิโนแวค ทั้งทั้งที่ยี่ห้ออื่นมันก็ไม่ได้แพงไปกว่านี้ ชิโนแวคบางทีแพงกว่าด้วยซ้ำผมดูตัวเลขไปถามรัฐบาลสื่อข่าวเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามเขาไม่บอกเขาบอกเป็นความลับทางราชการ ผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นความลับได้ยังไง มันไม่ใช่ความลับมันเป็นสิ่งเปิดเผยเพราะว่าเงินทองที่จะไปซื้อไอ้วัคซีนเนี่ย มันเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินไม่ใช่เป็นเรื่องลับ ที่เปิดเผยไม่ได้ หรืออาจจะมีอะไรสับสนกลในอยู่ใต้โต๊ะใต้ดินอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้ก็ทำให้ผู้คนสงสัย ข่าวก็ผมเป็นสื่อ ผมก็ซอกแซกซอกซอนไป ไปหาราคามาให้ได้ได้ดูที่ราคากลางเป็นยังไง ก็ไปได้จากโรงพยาบาลเอกชนนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน นายแพทย์เฉลิมหานพานิช คุณหมอหาคุณหมอเฉลิมเนี่ยออกมาบอกเลย เอาตัวเลขมากางเลยว่าวัคซีนที่อยู่ในตลาดขายในตลาดเวลานี้มันมีกี่ยี่ห้อ อย่างเช่นชิโนพานี่ชิโนฟาร์มเนี่ยมันแพงที่สุด โดสละสี่สิบเหรียญครับเหรียญ ยู เอส นะฮะ ชิโนฟาร์มเป็นของรัฐบาลจีนนะครับ แต่ แต่ชิโนแวคเป็นของบริษัท เป็นของบริษัทในประเทศจีนที่เราไปสั่งซื้อ ฉะนั้นคำถามจึงเกิดว่าทำไมเราไม่สั่งซื้อจากรัฐบาลจีน จี ทู จี เราอาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่าสี่สิบเหรียญ ตรงนี้ต้องตอบ ไม่มีคำตอบผมก็ตะโกนไปลมๆแรงๆอย่างนั้น อันที่สองคือยี่ห้อโมเดอร์นา โมเดอร์นาราคากลางวางไว้ราคาขายคือสามสิบสองเหรียญ ยู เอส ถูกกว่าชิโนฟาร์มโมเดอร์นาเป็นของสหรัฐอเมริกาสามสิบสองเหรียญ อันดับสามคือไฟเซอร์ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาของสหรัฐอเมริกานี่คนนิยมฉีด แม้กระทั่งจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน จอห์นสันก็ยังถูกอะ จอห์นสันราคาพอๆกับชิโนแวค โมเดอร์นาเนี่ยโมเดอร์นานี่สามสิบสองเหรียญ ยู เอส ไฟเซอร์สิบแปดเหรียญแค่นั้นเอง สิบแปดเหรียญนะไฟเซอร์ ราคาพอๆกับชิโนแวคชิโนแวคเนี่ยราคากลางคือสิบเจ็ดเหรียญห่างกันเหรียญเดียวห่างกันสามสิบสองบาท จอห์นสันแอนด์จอห์นสันฉีดเข็มเดียวไม่ต้องถึงสองเข็มไม่ต้องสองโดส ฉีดโดสเดียวครับสิบเจ็ดเหรียญเท่ากับชิโนแวค ทำไมไม่สั่งไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาให้พี่น้องประชาชนเลือก ทำไมไม่สั่งมา อันนี้เป็นที่เรื่องน่าสงสัย แต่เอาละไหนๆเราก็มีเอสตราเซเนกา ซึ่งสัญญามีทำสัญญาผลิตในเมืองไทย ผลิตในเมืองไทย นะเป็นของอังกฤษครับ กำลังผลิตและได้ข่าวว่าสิ้นเดือนนี้ก็ทยอยส่ง ฟังหมอเฉลิมนายแพทย์เฉลิมหานพานิชบอกราคามันถูกแค่ห้าเหรียญ แต่รัฐบาลไม่ทราบรัฐบาลจะซื้อเท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่ราคาที่มันเปิดตลาดออกมาเนี่ยแค่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญแต่ชิโนแวคมันแพงถึงสิบเจ็ดเหรียญ ถ้าเอาชิโนแวคเนี่ยหาวัคซีนทางเลือกให้พี่น้องประชาชนหน่อยสิให้เขามีทางเลือก ไฟเซอร์ก็แค่สิบแปดเหรียญ ชิโนแวคแค่สิบเจ็ดเหรียญทั้งทั้งที่สรรพคุณมันไม่ได้ องค์การอนามัยโลกเขาไม่ยอมรับ ในประเทศ ในประเทศอย่างสหไอ้สหภาพยุโรป อี ซี ถ้าฉีดชิโนแวคเขาไม่เข้าประเทศ เขาไม่เข้าประเทศครับ เข้าไม่ได้ มีพาสปอร์ตมีวัคซีนพาสปอร์ตเอาไปแสดงเห็นไหม ผมเล่าไว้ในรายการข่าวทะลุไมค์บอกว่า แฟนคลับไปไปต่างประเทศ ไปยุโรปไปอเมริกาไปทรานสิตญี่ปุ่นอยากจะเข้าเขาไปเที่ยวคนไทยถูกไล่กลับหมด เพราะคุณฉีดวัคซีนชิโนแวค เป็นวัคซีนที่เขาไม่ยอมรับ เขามองคนไทยด้วยหางตา นี่คือความช้ำใจของความเป็นคนไทย เพราะเขาไม่ยอมรับนับถือรัฐบาลชุดนี้ เพราะเราเป็นรัฐบาลเผด็จการเป็นรัฐบาลที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณคลุมเสื้อ คลุมเสื้อประชาธิปไตยแต่ชั้นในก็คือเผด็จการ เขาก็เลยมองเราแบบดูถูกดูแคลนยังไง นี่คือความช้ำใจครับเข้าอเมริกาไม่ได้ฉีดชิโนแวคเข้าได้คุณไปฉีดแอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกาเขาจะให้คนสูงอายุหลังจากหกสิบฉีด ก็ไม่เป็นไรนี่คือการจัดขบวนการวัคซีนของรัฐบาล อยากให้รัฐบาลได้ตอบดูซิว่ามันเป็นยังไง มันมีความจำเป็นอะไรนัก ถึงต้องเอาชิโนแวคเอาแอสตราเซเนกาอย่างเดียวไม่ได้เหรอเพราะผลิตในเมืองไทยราคาก็ถูกกว่าหรือจะให้พี่น้องประชาชนมีทางเลือกก็สั่งมาสิไอ้ไฟเซอร์แค่สิบแปดเหรียญราคาพอๆกับชิโนแวค นะและสั่งไอ้ไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันโดสเดียวไม่ต้องถึงสองโดสครับ ไม่ต้องสองโดส มันจะไปอุดหนุนอะไรเจ้าสัวกันนักหนา เหมือนเขาที่เขานินทาว่าคุณอุ้มเจ้าสัวอุ้มเจ้าสัวอุ้มเจ้าสัว นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม ผมดูข่าวเมื่อวันก่อน ซี พี เขาทุ่มนะ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเข้าไปถือหุ้นในบริษัทวัคซีนชิโนแวค กลุ่ม ซี พี ลงทุนหนึ่งร้อยสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐเข้าถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในชิโนแวคไลฟ์ ไซแอนซ์ผู้ผลิตวัคซีนโคโรนาแวคของจีน โดยมีข้อตกลงส่งมอบให้กับให้ประเทศสองล้านโดส สำนักข่าวนิเคอิเอเชีย ผมต้องอ้างข้อมูลนะครับ รายงานว่า ซิโนไบ ชิโนไบโอฟาร์มาซูติคอลลิมิเต็ด เป็นบริษัทธุรกิจเวชภัณฑ์ของบริษัท ซี พี Pharmaceutical Group ซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงลงทุนห้าร้อยสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐ เป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท แลกกับการเข้าถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทชิโนแวคไลฟ์ไซแอนซ์ ซึ่งเป็นหน่วยผลิตวัคซีนโคโรนาแวค ในเครือชิโนแวคไบโอเทคนอกจากบริษัท ซี พี แล้วยังมีกองทุนของจีน Advantech Capital และกองทุนของสหรัฐ Vivo Capital ได้ร่วมลงทุนกับชิโนแวคไลฟ์ไซแอนซ์เข้าถือหุ้นอีก หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ ซี พี ถือหุ้นตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถือหุ้นเยอะเพราะไปลงทุนตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน เรื่องนี้ครับ อธิบดีกรมการวิทยาศาสตร์การแพทย์ดรนายแพทย์ สุภกิจศิริลักษณ์และเป็นรองประธานกรรมการขับเคลื่อนเวียกวัคซีน เพื่อคนไทยก็บอกไว้บริษัทชิโนแวคเนี่ย เขาเตรียมส่งให้เราคือเขาส่งมาแล้วสองล้านโดส แล้วก็เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ส่งเข้ามาอีก ทีนี้ หลายคนก็ไปค้นข้อเท็จจริง สำนักงานเวชภัณฑ์แห่งจีนนะครับชื่อย่อเขา เอ็น เอ็ม พี เอ ยังไม่แถลงการอนุมัติให้ใช้หรือรับรองประสิทธิภาพของวัคซีนโคโรนาแวคซึ่งล่าสุดก็มีรายงานว่าบริษัทกำลังทดลองขั้นสุดท้าย จนณวันนี้ก็กำลังทดลองขั้นสุดท้ายยังไม่จบครับ แต่ยังไงก็ตามทางการจีนได้เริ่มฉีดวัคซีนนี้กับประชาชนภายในประเทศแล้วจีนเขาฉีด จีนเขาฉีดเพราะเขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ เขาไม่มีทางเลือกรัฐบาลสั่งซ้ายหันขวาหันเขาต้องทำตามหมด แต่ประเทศไทยเรามันไม่ใช่เผด็จการ ถ้าว่ากันจริงๆ เห็นคุณบอกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ระบบจันโอชาระบบประยุทธ์ ระบบไทยๆไปบังคับประชาชนไม่ได้แต่เวลานี้จะใช้บังคับบางจังหวัดเฮ้ยไม่ฉีดระวังมีคุกตามพระราชบัญญัติ โรคติดต่อนะ นี่ขนาดสสยังไม่ฉีดเลยแล้วคุณเอากฎหมายอะไรไปไปบังคับสสไหมไหนลองดูสิ ไหนลองดูสิ สำนักงานเวชภัณฑ์แห่งชาติจีนได้อนุมัติให้ใช้งานชิโนฟาร์มนี่ของรัฐบาลนะครับส่วนชิโนแวคเนี่ย ชิโนแวคเนี่ยทดลองขั้นสุดท้ายแล้วบริษัทเขายอมรับนะ ว่าป้องกันโควิด ป้องกันโควิดได้ แค่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางแห่งก็บอก แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางการจีนไม่รับรองประสิทธิภาพของวัคซีนนะ ทางการจีนรับรองชิโนฟาร์มอย่างเดียวแต่ชิโนแวคไม่รับรอง เขาเอาไปให้กัมพูชา ฉีดให้คนที่พนมเปญ คนพนมเปญเขาเป็น หนูตะเภาลองยาก่อนเราไปแล้ว ส่งไปที่ลาวฮะ ลาวก็ไปฉีดสปป.ลาวไปฉีดให้หมอไปฉีดให้พยาบาลตอนหลังหยุดฉีดเว้ยเฮ้ย เขาหยุดฉีดชิโนแวค คนลาวก็กลัวเหมือนคนไทย คือไม่ยอมฉีด ไม่ยอมฉีดชิโนแวคกลัวครับกลัวจะมีผลข้างเคียงเพราะบ้านเราเนี่ยคนนู้นฉีดคนนี้ฉีดฉีดแล้วอ้าวไอ้คนนั้นไม่หายใจไอ้คนนี้ชาไปทั้งซีกไอ้คนนั้นเดสมอลเล่ไอ้คนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน ล่าสุดที่แพร่มา ไปฉีดกลับมาทำไร่ทำสวนได้แข็งแรงผลสุดท้ายตายเว้ยเฮ้ย หลายคนบอกเฮ้ยเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าก็ถ้าเขาไม่ฉีดเขาจะตายไหมล่ะ แล้วมันเผอิญมาฉีดแล้วก็อ้างว่าโรคประจำตัวทั้งนั้นแหละไอ้ที่ตาย เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะไปจ่ายสตังค์เขาบอกฉีดแล้วถ้าใครตายจ่ายสี่แสนสามแสนอะไรที่เขาบอกอ่ะ ผมก็อ่านแล้วผมก็ลืมลืมไปแล้ว เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาจ่ายหรือเปล่าทั้งๆที่ราชการบอกเฮ้ยจ่ายเท่านั้นเท่านี้ แต่ผมเองผมก็สนับสนุนว่าไอ้ส่วนที่เสียหายเนี่ย มันมีไม่ใช่ไม่มีแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อย แต่เราควรจะร่วมงานร่วมมือกันเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองผมจึงบอกว่าถึงเราจะเป็นหนูตะเภาลองยา ฉีดวัคซีน ถ้ามันตาย เฮ้ยเว้ยถือว่ามีเกียรติถือว่ามีเกียรติตายเพื่อชาติ เออตายเพื่อชาติได้รับเกียรติตายเพื่อชาติถึงจะเป็นหนูตะเภาลองยาก็ตายเพื่อชาติ ฉะนั้นบรรดาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพ ไปฉีดซะ ถือว่าตายเพื่อชาติ ไม่ใช่ว่าไปฉีดกันแค่สองร้อยสามสิบหกคน สภามีสสทั้งหมดห้าร้อย ยุบพรรคอนาคตใหม่ไปโดนไปสิบกว่าคนตอนนี้เหลือแค่สี่ร้อยแปดสิบ เขาก็ไม่ตั้งเพิ่มฮะรัฐธรรมนูญบอกเอาแค่นี้ มีสสไปฉีดวัคซีนน้อยแค่นี้นะ มันก็ไม่เกิดภูมิต้านทานหมู่ แล้วไหนยังจะมีผู้ติดตามมีอะไรต่ออะไรอีกมากมายที่ในสภา เวลานี้ก็เป็นปัญหากันอยู่ เป็นปัญหากันอยู่ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ ก็จะกล้าเสี่ยงไหมเปิดประชุมสภา หรือจะรอไปกลางเดือนมิถุนา ให้ทุกคนเกิดภูมิคุ้มกันให้เต็มที่ก่อนมีภูมิคุ้มกันก่อนในฐานะประธานกิจการสภาเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ย เขาก็ออกมาคุยเรื่องนี้บอกเรื่องนี้ คือคุณอนันต์ผลอำนวยสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐ ท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎร เขาบอกเฮ้ยสงสัยเปิดไม่ได้ เขาเป็นคนออกมาพูดก่อนเป็นคนเสนอก่อนว่าไม่ควรประชุมเดี๋ยวตายห่ากันทั้งสภา เดี๋ยวพี่น้องประชาชนร้องไห้กันทั้งประเทศ ร้องไห้หรือดีใจก็ไม่ทราบได้ อ่ะ เขาก็เลยบอกเฮ้ย หยุดไปก่อน ไปเปิดประชุมเอาเดือนหน้าก็แล้วกัน เพราะว่าไหนจะสสนี่ฉีดไม่ถึงครึ่งนึง แล้วยังมีคนติดตามมีเจ้าหน้าที่รัฐสภา ฉีดกันบ้างหรือเปล่า คือบางคนเวลานี้มันยังกลัวอยู่ยังอยู่ในความกลัวครับ ในความกลัวกลัวว่าไอ้ฉันเป็นโรคประจำตัวฉันเป็นนู่นเป็นนี่เฮ้ยฉีดฉันแล้วฉันจะช็อกหรือเปล่าวะฉันจะกลับมาทำงานได้ไหมฉันจะมีชีวิตอยู่ไหมไหมไอ้สสบางคนลูกประจำไอ้โรคประจำตัวเยอะเฮ้ยฉีดแล้วกูจะได้สมอลเล่ไหมกูจะกลับมาประชุมสภาได้ไหมหรือกูจะกลายเป็นอดีตสสนะแล้วก็เผาเลย เหมือนกับที่เผาเนี่ยไม่มีการสวดโยนเข้าเมรุแล้วก็เผาแม่งเลย มันเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วในต่างประเทศก็เกิดกันเยอะแยะหมด ในอินเดียก็โยนน้ำโยนทะเล จนเป็นศพ สื่อโซเชียลก็ออกมาเฮ้ยอย่ากินปลาทะเลไม่ถึงนี่แล้วครับกินไปเถอะครับ อย่าไปเชื่อมาก ฉะนั้นเราต้องเอาเรื่องจริงๆไม่ใช่ fake news มาคุยกันเอาด้วยเหตุด้วยผลในทางวิทยาศาสตร์ถามผมผมบอกไปฉีดเถอะ ไปฉีดเลยอย่างน้อยก็สร้างภูมิต้านทาน สร้างภูมิต้านทานผมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลให้กำลังใจครับในขณะที่บ้านเรามีปัญหาไม่ใช่มาขัดแข้งขัดขา ออกมาด่ารัฐบาลสาดเสียเสียเสียอย่างเดียวไม่ฮะ ไม่ รายการนี้จะเข้มข้นรายการตอนเช้า นะข่าวทะลุไมค์ แต่เข้มข้นในกติกา เข้มข้นในกติกาครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่าน เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันผมจะแจกเสื้อ แจกเสื้อ เสื้อพวกนี้นะครับ เอ่อสิบตัว เดือนละสิบตัวใครที่เป็นสมาชิก ของรายการบุญรวีตีข่าว เป็นสมาชิกเสียเดือนละห้าสิบบาทวันละหกสลึงนี่บุญรวีตีข่าว แจกเสื้อเดือนละสิบตัว แต่ถ้าท่านเป็นสมาชิก รายการข่าวทะลุไมค์ เสียห้าสิบบาทวันละหกสลึงเหมือนกันกดข้างล่างมันเขียนคำว่าสมัคร สมัครไปเลยแล้วท่านซื้อเสื้อได้ ตัวละสามร้อยบาท เสื้อพวกนี้เป็น เสื้อที่มีโลโก้ YouTube และก็มีรายชื่อรายการข่าวทะลุไมค์เก็บไว้เป็นที่ระลึกสวยมากผมไปเลือกผ้าโดยตนเอง นะห้าสิบบาทเป็นสมาชิก ปกติขายสี่ร้อยห้าสิบนะครับในรายการข่าวทะลุไมค์ขายสี่ร้อยเก้าสิบไม่ใช่ห้าสิบขายสี่ร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ท่านซื้อได้ในราคาสามร้อย แต่ต้องเป็นสมาชิก ในรายการข่าวทะลุไมค์ แต่ถ้าเป็นสมาชิกในรายการบุญรวีตีข่าว สุ่มแจกแจกให้ฟรีเดือนละสิบตัว อ่ะเลือกเอาหรือจะเป็นทั้งสองรายการก็ขอบพระคุณอย่างสูง สองรายการจัดรายการด้วยผมทั้งนั้น ก็เอาเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง เอามาเล่าให้ฟังข่าวคืบหน้าคืบหลังอะไรต่างๆรายการนี้ก็เอามาบอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันอย่าง กระจ่างชัดวันละเรื่องสองเรื่อง นะนี่ก็เอามากราบเรียนท่านขอบพระคุณจริงๆนะช่วยกันสมัครสมาชิก ช่วยกันกดติดตามจะได้เป็นแฟนประจำเป็น เอฟ ซี และก็ช่วยกันแชร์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 อย่าลืมกดกระดิ่งที่สำคัญช่วยดูโฆษณา ช่วยกัน ดูโฆษณาสักหน่อย เพื่อจะได้มีเงินซื้อข้าวสารกินบ้างคือท่านไม่ดูโฆษณาผมก็ไม่มีรายได้ นะครับ ฉะนั้น รักกันจริงเป็นแฟนคลับดูโฆษณาให้จบนะครับแล้วจะกราบขอบพระคุณอย่างสูง กรอบขอบพระคุณจริงๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในรายการบุญรวีตีข่าวตอนบ่ายๆแก่ๆตอนเช้าก็ข่าวทะลุไมค์สวัสดีครับ